สวัสดีค่ะคนรักน้องแบลแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ หรือ พี เค สองสี่ พักยกระบบออโต้เล่นง่าย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาหรือจด ไอ ดี ไลน์ไว้นะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ หรือ แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้านะคะ พักยก ยี่สิบสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ
สวัสดีคนรักน้องแบลและสวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้หนูจะมาวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรณวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า ททบ ห้า นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคู่ที่หนึ่ง เพชรดาชุนสอพงษ์อมรเจอกับสิงห์ทองน้อย แสงทองค้าแก๊สคู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์และคู่สอง นินผ้าเบรกคอมแพคเจอกับธนพลลูกพ่อพญาเสือ คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์และคู่สามรองคู่เอกพลังบุญแอสสันปาตอง เจอกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์และคู่สี่คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งเอกลักษณ์สอสมานการเม้นเจอกับเมฆผ้าเบรกคอมแพคคู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ค่ะ คู่ที่หนึ่งเพชรตาขุนสอพงษ์อมรเจอกับสิงห์ทองน้อย แสงทองค้าแก๊สคู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์มารู้จักประวัติมุมแดงนะคะ เป็นนักชก สิบหก อายุ สิบหก ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรรูปร่างทรงดีนะคะ ก็วันพักวันซ้อม ห่างเวทีอยู่ที่ หนึ่ง เดือนกับ ยี่สิบ วันนะ เป็นมวยมาจากใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีการผ่าน มวยชกมากว่า สี่สิบ ครั้งนะ เป็นทำการฟิตซ้อมที่สอพงษ์อมรจังหวัดสงขลา น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบ กิโลเวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์วันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาชกนะคะ เอ้ยลดเวทลงมาชกนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์สไตล์การชกก็เป็นมวยเข่า มีลูกเตะขวางเจาะยางนะคะ ก็ดุดันเป็นมวยทรงเปิด เดินเปิดเดินทำนะคะสไตล์นี้นะคะเขาก็ไม่ระบุลงไปหนูก็พูดตามฟอร์มที่หนูเห็นเลย สามฟอร์มล่าสุดของน้องนะ เคยชนะคะแนนนัดตีเจริญมวยไทยที่ศึกท่อน้ำไทยเมื่อเดือน สิบสอง ปี หกหก เดือน สอง ปี หกเจ็ด ก็มาชนะคะแนนทหารเอก ลูกเจ้าพ่อพญาเสือที่ศึกท่อน้ำไทย ล่าสุดเดือน สี่ ปี หกเจ็ด นะ มาชนะน็อกยก สี่ เพชรอินศูนย์กีฬาห้วยต้ม ที่ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรนะ สามไฟต์ไร้พ่ายค่ะ คู่ต่อสู้วันนี้นะ เจอกับสิงห์ทองน้อยแสงทองค้าแก๊ส เป็นนักชกอายุ สิบหก ปีรุ่นรุ่นเดียวกันนะส่วนสูงเตี้ยกว่านะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี การผ่านมวยน้อยนะ ยี่สิบ ครั้ง ก็เป็นมวยขวามวยฝีมือนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่แสงทองค้าแก๊สจังหวัดปทุมธานีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะวันนี้ชกในเวทตัวเองนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะตั้งขวางคานะซ้ายขวาอาวุธออกได้ตลอดนะหนักแรงลุ้นได้ตลอดนะคะก็ เคยเห็นที่ช่องเจ็ดนะคะคู่หนึ่งนะ เคยเห็นมาชกนะเมื่อไวๆนี้นะสามฟอร์มล่าสุดนะคะก็เคยแพ้น็อกยกสองให้กับก้องเมธีนุชมวยไทยที่ศึกรวมพลคนสมุยเมื่อเดือนสองปีหกหกแล้วก็มาเดือนสิบเอ็ดปีหกหกนะมาชนะน็อกยกสองเพชรศิริศักดิ์สอธราเพชรที่ศึกท่อน้ำไทยเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดมาชนะน็อกยกสองไซอิ๋วปอสันติที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดก็มาแพ้คะแนนบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะก็ไฟล่าสุดหนูก็เพิ่งเห็นมาหนูก็ว่าอยู่หนูคุ้นๆน้องนะคู่นี้นะก็ชอบไปตามฟอร์มชอบไปที่มุมแดงนะแต่ว่ามาชก ลดลดลงมาชกต่ำกว่าเวทนะคะชอบไปตามฟอร์มสามไฟสามไฟไร้พ่ายนะชอบไปที่มุมแดงจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธง คู่ที่สองนินพาเบกคอมแพคเจอกับธนพลลูกพ่อพญาเสือคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ค่ะ มุมแดงวันนี้นะเจ้านินพลันชัยหรือนินผ้าเบรกคอมแพคนะคะก็เป็นนักชกคนเดียวกันอายุสิบสี่ปีนะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอท่าแซะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคนใต้นะการผ่านมวยสามสิบครั้งเป็นมวยเข่านะทำการฟิตซ้อมที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลเวทที่น้องชกลูกเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะคะก็ฉายาที่ใช้นะมีนินผ้าเบรกคอมแพคหรือนินพลันชัยนะคนคนเดียวกันเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมหักเทดีนะมวยเข่าอาชีพนะคะวงในดีสามฟอร์มล่าสุดนะก็แพ้น็อกยกสามโชคพิชิตโชติบางแสนที่ศึกอมรินทร์ซูเปอร์ไฟท์เมื่อเดือนเก้าปีหกหกเดือนสิบสองปีหกก็มาแพ้น็อกยกสี่ให้กับปานดำสวนน้ำทานคีรีแล้วก็เดือนสองเดือนสามปีหกเจ็ดนะเป็นมวยแทนนะมาเจอยอดนาทีพดุงมวยไทยก็แพ้คะแนนไปนะคะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีสามไฟท์มองว่าฟอร์ม drop ลงนะคะ คู่ต่อสู้นี้นะเป็นมวยรุ่นพี่นะคะเจ้าธนพลลูกพ่อพญาแล ก็เป็นนักชกอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากศรีสะเกษการผ่านมวยค่อนข้างดีนะหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยทรงเตะนะ เตะขาต่อยหมัดออกหมัดนะมวยทรงบูนะดูจากฟอร์มการชกการผ่านมวยผ่านมากว่าร้อยครั้งนะคะ สไตล์การชกเตะอย่างเดียวนะเป็นมวยทรงเตะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสองกิโล ทำการฟิตซ้อมที่สอนิยมทรัพย์จังหวัดกาญจนบุรีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ชกในเวทตัวเองนะคะวันนี้ มาดูฟอร์มการชกล่าสุดนะเดือนสองปีหกนะก็มาชนะน็อกยกหนึ่งเพชรขาวแดงสอรุ่งอรุณที่ศึกท่อน้ำไทยเดือนสิบปีหกก็มาชนะน็อกยกสองเพชรดำคอคาเตอร์ยิมนะที่ท็อปนิวเดือนสามปีหกเจ็ด ไม่มีอะไรไม่บอกนะคะชกที่ช่องเจ็ดแต่ไม่บอกแพ้ชนะแล้วล่าสุดนะ มาชนะน็อกไผ่สีทองที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ ฟอร์มการชกนะคะน็อกรวดเลย การผ่านมวยดีกว่าด้วย แต่ชกกับพลันชัยนะวันนี้ หนูก็ชอบไปที่มุมแดงนะวันนี้น่าจะให้มาเกิดนะคะ ฟันธงค่ะ สมัยนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามั่วหรอกต้องเดาใจคนจัดด้วย เอาฟอร์มนักมวยรุ่นน้องนะคะ ฟอร์มแพ้รวดมาชกกับชนะน็อกรวดนะคะ หนูก็เดาไปที่ให้พลันชัยชนะนะคะ เพราะว่าคู่นี้ดูจากฟอร์มการชกดูแตกต่างกันมากๆนะคะ ถ้าเล่นมวยสมัยนี้ไม่ลุ้นเอาเหมือนหวยเลยค่ะ คู่นี้หนูก็ชอบไปที่นินค่ะภาพเอกคอมแพคจะชนะ น่าจะให้มาเกิดฟันธงนะคะ ไม่ได้มั่วค่ะ ก็ดูจากหลาย ๆ อย่างคู่ชกของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบไปที่นินดูดีกว่า ดูดีกว่าที่ค่ายค่ะพลันชัย
คู่สามรองคู่เอกนะคะ พลังบุญแอสสันปาตองเจอกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม คู่นี้ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะคะ เจ้าพลังบุญนะคะ ก็เคยเห็นชกไฟล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีนะคะ นานแล้วนะ ก็ห่างเวทีอยู่ แปด เดือนกับ สิบห้า วันนะคะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ก็การผ่านมวย หนึ่งร้อย ครั้งนะ เป็นมวยขวา ทำการฟิตซ้อมที่วอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบหก กิโล เวทที่ชกแล้วเก่ง อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกด้วยเวทของเขานะคะ เป็นมวยขวาแข้งขวาแรงต่อยแรงขวางหน้าปั้มรัดรัดตี รุนแรงปลายมีฮึดตลอดนะ มีวินาทีทองให้ลุ้นนะคะ ถ้าชกกับมวยหัวใจไม่ค่อยดี เดินใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มีเดินข่มกันได้นะคะ ใจถอดไปได้นะ ก็ห่างเวทีไปนานนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเขานะ เคยแพ้น็อกยกห้ากับเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือนสิบสองปีหกห้าเลยนะคะ แล้วเดือนเจ็ดปีหกก็มาชนะคะแนนนพเดชชห้าพยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือนเก้าปีหกนะ ก็มาแพ้คะแนนอับดาลาออนดัสนะคะที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะ ก็ห่างเวทีไปนานนะ คู่ชกวันนี้ก็เป็นเจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม มาทวนประวัติมุมน้ำเงินนะคะ เจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบห้า ปีรุ่นพี่หนึ่งปีนะ ก็วันพักวันซ้อมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วันนะคะ ก็ความพร้อมดูดีกว่านะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยมาจากลำพูน การผ่านมวย ห้าสิบ ครั้งนะ เป็นมวยขวามวยบู๊นะคะ สไตล์เดียวกันนะ ดุดัน ก็ทำการฟิตซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดลำพูน น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโล เวทที่น้องชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เดินเปิดเดินทำศาสตร์แข้งขวางหน้านะ ดุดันต่อยหนักหมัดแรงฟันศอกสวนอันตรายนะ หายไปนานนะคะ ก็ไม่หายไปนานนะ
ก็หายกลับมาโชว์ฟอร์มไว้สองไฟแล้วนะคะ หายไปนานแต่ก็ออกมาแบบว่ามาชกไว้สองไฟแล้ว ส่วนเจ้ามุมแดงนะหายไปแปดเดือนนะตามข้อมูลนะ ไฟนี้ไฟแรกที่เพิ่งกลับมานะคะ มาดูสามฟอร์มล่าสุดของมาวินนะ ก็เคยชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนที่ศึกรวมพลคนสมุยเมื่อเดือนเก้าปีหกห้าหายไปแล้วกลับมาไฟแรกเดือนสองปีหกเจ็ดนะ มาแพ้คะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ล่าสุดเดือนสี่ปีหกเจ็ดนะ มาชนะน็อกยกสามเจ้าเอ็กซ่าสจโต้งปาจีนที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ คู่นี้หนูชอบไปที่มาวินนะคะ ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะ แต่พลังบุญเขาก็ ก็ดุดันนะคะ แต่หนูมองว่าการระบบป้องกันตัวเขาหลวมๆนะคะ แล้วเขาเพิ่งกลับมานะ ก็ชอบไปที่มาวินสวนกีฬาห้วยต้มนะ ไปชกวันมาแล้วก็ล่าสุดชนะน็อกไป ชนะน็อกยกสามมาค่ะ คู่นี้รายการต่อเนื่องกว่าชอบไปที่มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มฟันธง คู่เอกของรายการนะคะ เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะคะ เจอกับเมฆพระเบกคอมแพคนะ คู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะ มาทวนประวัติมุมแดงอีกสักครั้งนะ คุณนักคุณตาดีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ แชมป์ปูนเสือนะคะ ก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยมาจากศรีสะเกษการผ่านมวยค่อนข้างดี หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวงจังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลเวทที่ชกทุกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกในเวทตัวเองนะ เคยเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ สิบแปด นะคะ เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลม เตะหนักต่อยแรง ซ้ายถีบอันตราย ซ้ายขวางหน้า สับศอกแรง มีศอกสวนอันตราย บู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าสวนนะคะ ก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่งสำหรับหนูนะ แต่ฟอร์มหลังๆมาก็มีแพ้น็อกเจ้าอะไรนะ ที่มาชกที่ช่องเจ็ดสี แต่หนูก็เลือกเชียร์เขาตลอดนะคะ เชียร์ไปที่เอกลักษณ์นะ มีช่วงนึงเขาหายไปนานแล้วก็กลับมาเวลาเขาชกหนูว่าเขาชกเต็มที่ดีนะคะ มาดู สีไฟล่าสุดของเขานะเดือน สิบเอ็ด ปีหกหกนะ มาชนะสิงห์สอโชคมีชัยที่ศึกท่อน้ำไทยนะคะ แล้วก็เดือน สิบสอง ปีหกหก มาแพ้น็อกยกสี่กับเพชรน้ำงาม พีเคแสนชัยนะคะ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี อันนี้เข้ามวยหลวมไปหน่อยนะคะ โดนต่อยเข้าท้องน่าจะไม่ได้เก่งนะ ก็น็อกลงไปน็อกเลยนะคะ แล้วก็มาเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะ มาชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนที่ศึกบอลแชมเปี้ยนชิพนะ ล่าสุดเดือนห้าปีหกเจ็ด มาชนะคะแนนเก้าล้านสจ สจแดนระยองนะคะ ก็สามไฟสี่ไฟนะพ่ายแค่ไฟเดียวแพ้น็อกยกสี่เจ้าเพชรน้ำงามนอกนั้นชนะรวดนะคะ วันนี้เจอกับเมฆ ผ้าเบรกคอมแพคนะคะ เคยเจอกันมาแล้วนะคู่นี้นะ มาดูประวัตินักชกมุมน้ำเงินกัน มุมน้ำเงินวันนี้นะก็เป็นเจ้าเมฆผ้าเบรกคอมแพคหรือเมฆพลันชัยนะ คู่นี้เคยชกกันมาแล้วนะ เป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยมาจากใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ การผ่านมวย ก็อยู่ที่ ไม่แจ้งมานะคะ ก็ผ่านมวยมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เป็นมวยซ้ายครบเครื่องนะ ทำการฟิตซ้อมที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบสอง กิโล เวทที่ชกเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ วันนี้ชกในเวทตัวเองนะคะ ก็เคยใช้สีเสื้อชูทางด่วนนะคะ พลันชัยเวลาชกทีนะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเงินรางวัลนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็มีนะชูทางด่วนนะคอยสนับสนุนตลอดนะหนูเห็นนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องตีนซ้ายดีหน้าดีขวางหน้าสับศอกแรงหมัดหนักต่อยแรงนะแม่นหลักเหลี่ยมดีกว่านะพี่ชายมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะ แต่น่าจะเคยแพ้น็อกมานะแพ้น็อกเจ้าเอกลักษณ์มานะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่จริงๆว่าที่ศึกท่อน้ำไทยนะเมื่อเดือนห้าปีหกนะเคยแพ้น็อกยกสองให้กับเอกลักษณ์สอสมหมายนะที่ศึกท่อน้ำไทยทีโกเกียรติเพชรเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดก็มาชนะก้องภพวสุขสันต์สอนมวยนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็ล่าสุดเดือนสามปีหกเจ็ดนะมาแพ้น็อกยกสามให้กับเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้นะแพ้เพชรน้ำงามทั้งคู่และแพ้น็อกด้วยนะคะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะเจ้า เมฆพลันชัยเคยแพ้น็อกมานะ คู่นี้นะถ้าสมมุติว่า กดให้หล่นให้ร่วงก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะแต่ถ้าแบบสู้กันแบบ ไม่มีน็อกมีอะไรนะคะก็บางทีสีเสื้อหน้าเสือเขาก็แรงนะพลันชัยนะสูสีมามีโอกาสแพ้นะเอกลักษณ์แต่หนูก็เลือกชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมนต์ค่ะเคยชนะมาเขาเป็นถึงแชมป์ปูนเสือเขาก็ฝีไม้ลายมือก็ดีด้วยนะคะหนูก็ไม่ไม่อยากคิดถึงเรื่องสีเสื้อหน้าเสือพอคิดแล้วมันไม่ค่อยมันทำให้เราแบบว่าประหม่าไม่ค่อยกล้าเล่นมวยนะคะก็ชอบที่เอกลักษณ์จะเป็นฝ่ายชนะอีกครั้งค่ะฟันธง ทีเด็ดศึกท่อน้ำไทยชอบก่อนช่างนะคะ ก็คู่ที่หนึ่งชอบที่เพชรตาขุนสอพงอมรนะคะก็สามไฟไร้พ่ายชอบไปตามเชิงมวยเลยนะคะตามฟอร์มสดล่าสุดนะคะเขาชนะรวดก็ชนะก็เลือกเขาไปค่ะส่วนคู่สองนะนินแพ้รวดสามไฟส่วนธนพลลูกพ่อพญาเสือก็ชนะน็อกรวดนะคะคู่นี้ฟอร์มแตกต่างกันมากๆหนูก็เดาไปที่นินนะคะจะมาเกิดนะ ก็ต้องดูหลายๆอย่างตามที่หนูพูดข้างต้นนะคะ คู่สามรองคู่เอกนะก็ชอบไปที่มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะก็กลับมาโชว์ฟอร์มไว้สองไฟต์ กว่าเจ้าพลังบุญหายไปกว่าแปดเดือนนะไฟต์ล่าสุดมาวินชนะน็อกไปค่ะคู่นี้ชอบไปที่น้ำเงินมาวินและคู่สี่นะเลือกชอบที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะชอบส่วนตัวอยู่แล้วและอย่างเขาก็เคยชนะเมฆมาแล้วด้วยถ้าเบียดเสียดสูสีถ้า ถ้า ก็มีโอกาสอะเพราะสีเสื้อหน้าเสือพลันชัยเขาแข็งด้วยแล้วแต่ชอบค่ะคู่นี้หนูเลือกชอบเอกลักษณ์เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะและอย่าลืมพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะแอด ไอ ดี มาค่ะ แอด พี เค ยี่สิบสี่ พักยกยี่สิบสี่พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ขอบคุณค่ะ